คาเฟ่ตอนนี้คือมีเยอะมาก เราจะหาจุดเด่นอะไรให้คนแบบสนใจ เฮ้ย เราแตกต่างจากที่อื่นนะ แล้วแบบ เฮ้ย เรามีเครื่องเซมเบ้อยู่ งั้นเราเอาเครื่องเซมเบ้เนี่ยแหละ มาเป็นตัวชูโรงละกัน ชื่อร้านคำว่า Teyaki อะค่ะ มาจากคำว่า TEYAKI เซมเบ้ ก็แปลว่าเซมเบ้ที่ย่างด้วยมือ คือแต่ก่อนเขาจะเอาข้าวมาตากแห้ง แล้วก็เอาไปปิ้งเก็บไว้ทานในฤดูหนาว แล้วมันก็เปลี่ยนแปลงมาเรื่อยๆตามภูมิภาค แล้วก็จะมีแบบทำสดแบบที่เราทำแบบนี้ค่ะ ก็คือเป็นแป้งละลายน้ำ แล้วก็เอามาเท แล้วก็เอามาทับให้มันเป็นขนมกรอบๆอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือหลักๆคือเป็นขนมที่ทำจากข้าวค่ะ กิ๊บเรียนอยู่ที่ญี่ปุ่นนะคะ เรียนที่เบปปุมาประมาณ สี่ ปี แล้วก็มาทำงานที่โอซาก้าอีกปีหนึ่ง แล้ววันหนึ่งเนี่ยเราไปที่เมืองคามาคุระ แล้วเราเจอร้านร้านหนึ่งที่มันขายเซมเบ้ทำสด ก็ทานแล้วแบบเออติดใจอยากให้เขาไปทานด้วยอะไรเงี้ย แล้วจริงๆคือจองตั๋วไปแล้วจะไปดูกันแล้วเดี๋ยวเอามาทำกันไหม แต่ว่าเอออดไป เพราะว่าโควิดเนี่ยแหละค่ะ ตั๋ว cancel หมดเลย ก็เลยอ่ะงั้นเอาเครื่องเข้ามาเลยแล้วกัน เดี๋ยวเราลองกันทำกันเอง
เราก็เลยทำกินเองก่อน แล้วพอจากนั้นก็มาเจอโควิด เราก็เลยคิด product ว่าเราควรจะทำอะไรไหมช่วงโควิดเพราะทำเราทำธุรกิจอะไรไม่ได้เลย ออกบ้านไม่ได้ เราก็เลยเริ่มซ้อมเริ่มทำแบบจริงจังขึ้น ได้เครื่องมาก็ซ้อมกันทำกันกินกันในบ้าน
ลองลองแป้งแบบเกือบทุกชนิดเลยค่ะว่าแบบ
ลองผิดลองถูกไม่รู้จะลองยังไงแล้ว
อันไหนมีกลิ่นยังไงกรอบไม่กรอบอะไรยังไงเงี้ย
ใช่กว่าจะได้ texture แบบนี้แบบที่เราต้องการและไซส์ท่าทางจัดมันจนออกมาเป็น product วัตถุดิบหรืออะไรต่างๆนานาเรามีแหล่งที่ไปที่มา เหมือนญี่ปุ่นมันจะชอบมี story แหล่งที่ไปที่มาน้ำมาจากไหนอะไรยังไง ลึกๆแล้วผมอยากกระจายแหล่งงานให้กับชุมชนหรือท้องถิ่น เอาง่ายๆเหมือนกุ้งฮะเราใช้จากเกาะยาว ซึ่งเราให้ชาวประมงไปหามาให้เรา ซึ่งก็กระจายรายได้สู่ชุมชน
ครัวซองของทางร้านเป็นใช้เนยฝรั่งเศสค่ะ แล้วก็ทำรสชาติต่างๆ เราก็พยายามยังอยู่ในธีมญี่ปุ่นของเรา เราก็จะมีโนริครัวซองที่ออกรสชาติญี่ปุ่นค่ะ ก็คือจะเป็นซอสที่เราทำเอง ซอสคล้ายๆซอสเซมเบ้เนี่ยแหละค่ะ แล้วเอามาปรับใช้กับตัวครัวซองดู
ตอนนี้ร้านเรามีเครื่องดื่มในกึ่งม็อกเทล ตอนนี้ก็จะมีโมโมอูเมะโซดา grape lemon basil พวกนั้นคือดึง herb ไทยเข้ามาให้อยู่ในเครื่องดื่ม ผมมองว่าทุกอย่างของไทยเรามัน impact กลิ่นรสชาติทุกอย่างครบ
นอกจากนี้ก็จะเป็นพวกชาเขียว เราก็ยังคงธีมแบบญี่ปุ่นอยู่ ชาเขียวโฮจิชะ มัทฉะ เกนไมชะ มีทั้งแบบนมแล้วก็ไม่นมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ร้านเนี่ยมันมาจากไลฟ์สไตล์ก่อน คือไลฟ์สไตล์ผมกับแฟนผมต่างกันมาก แฟนผมอยู่กลางวัน แล้วผมกลางคืนจ๋าๆ ซึ่งเขาก็อยากให้ผมมาอยู่กลางวันให้ได้ โอเค งั้นก็ทำร้านนี้เราจะได้อยู่กลางวันด้วยกัน ทำงานด้วยกัน การตกแต่งทุกอย่างในร้าน ถ้าคุณเข้ามาในร้านจริงๆอะครับ คุณจะไม่เห็นแสงแดดแบบแดดจ๋าๆ เป็นคาเฟ่ที่ไม่มีกระจกเหมือนคาเฟ่ทั่วไป ซึ่งผมเป็นคนที่ไม่ชอบแสงแดดเอามากๆ ส่วนการตกแต่งภายในอะไรยังไงเราช่วยกันคิด แฟนผมก็หา inspiration มา แล้วเรามาคุยกันว่ามันควรจะเป็นแบบไหนนะ หลักๆก็คือเราไม่มีกระจกเหมือนคาเฟ่ทั่วไป มันก็จะดูอึดอัดหรือเปล่าอ่ะถ้าอึดอัดเราดึงธรรมชาติเข้ามาอยู่กับเราเลยแล้วกัน เอาหิน เอาต้นไม้ทุกอย่างเข้ามาอยู่กับเรา
พอเป็นประตูโค้งปุ๊บอะข้างในเราก็แบบอยากให้มันคงคอนเซปต์ความโค้ง อะไรที่โค้งได้ก็คือพยายามโค้งให้หมดอะไรเงี้ยค่ะ เพราะฉะนั้นจะเห็นบาร์ก็โค้ง มุมต่างๆก็โค้งอะไรเงี้ยค่ะ
ด้วยด้วยส่วนตัวแล้วชอบเส้นสายของของการเดินเส้น เส้นโค้งมันเป็นเส้นที่ดูอ่อนน้อม มันดูไม่แข็งกร้าว เรามีทั้งตรงและโค้งอยู่ในตัว เรายอมเปลี่ยนแปลง รับฟัง ปรับปรุงได้หมดเลย
ความใส่ใจในรายละเอียดต่างๆนะคะ ความสะอาดก็ต้องมาอันดับหนึ่งอยู่แล้วอะค่ะ เหมือนแบบเราทำให้ตัวเองกินเนาะ
ก็ทำในบ้าน ทำให้ที่บ้าน ทำให้คนในบ้านเรากิน
ความพิถีพิถันในการทำแต่ละจานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ นั่นคือแบบสิ่งสำคัญที่สุดที่ทำร้านอาหารค่ะ
ทุกจานเท่ากันคุณภาพคุณภาพทุกอย่างเราคิดให้เหมือนกันทุกคน